คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
สบายเฮ้ยอ่ะ ก็เจอกับผมอาตี๋ปาจอยรอบที่สองมานะครับผม อยู่กับ สอง อาร์ เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับค่ายนี้มา ขอลองอีกสักเถือหนึ่งนะน้องนะ PG Soft นั่นเอง โอ้มีโปรอะไรวะเอกสนั่นมันฤดูฝน ฝนตกนะครับผม มีด้วยนะครับใครอยากรู้โปรก็มาดูในนี้นะเอานะครับผมมา วันนี้จะเล่นเกมอะไรครับ มาดูกันได้เลยนะครับผมก็อันดับแรกๆเลยนะครับผมก็หนึ่งแกรนแจ็คพอตนะครับผมเกมทุยแจ้งเกมตามช่วงเวลาเอง ใครอยากทราบนะครับผมเมนแรกใต้คลิปได้เลย นี่ก็อยู่กับน้องอ่ารอบหนึ่งทุ่มเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นสาวถ้ำนะครับท่านผู้ชม สาวถ้ำอีกแล้ว เกมในดวงใจของเฮียนั่นเอง จัดไปนะครับผมโอ้โหหุ่นน้องยังดีเหมือนเดิมนะครับผมมาทีไรก็อย่างแจ่มทุกรอบจริงๆนะครับผมอย่าเกลือนะลูกเมื่อวานกูโดนไปแล้วนะครับผมมึงเอ้ยเบ็ดร้อยสิ้นชีพจริงๆเมื่อวาน พกทุนมาสามร้อยอีกเช่นเคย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 โอ้โหบอกเลยว่าเก็บเล็กผสมน้อยเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าอ่าปังปุริเย่เอเอโปเปียโปเปียโปปลากันเลยทีเดียวเชียว เช็คไมค์ โอเคเสียงมีนะครับผม go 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 นะครับผมมาเริ่มมาที่ bet ห้าบงห้าบาทกันก่อนหรือว่าสามบาทดีวะ จะฟรีสปินนี้ร้อยห้าเออสองร้อยห้า ห้าบาทดีกว่า ไป auto ก่อนนะครับผมหมุนเช็ครังเช็ครายก้อนนะครับผมท่านผู้ชม มามาดูว่าวันนี้ก็จะ very good หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย เปรีย ผาง ค่อยๆอันนี้คือการเริ่มต้นที่ดีนะผมแข็งๆแบบนี้อาจจะแตกตอนหลังก็เป็นได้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 โอ้ เย่เย่ come on baby เย็ดอ่าไม่ได้นะความหยาบความหยาบโอเคเคมาเลยเพื่อนผ่านเข้าไปลูกเคยังไงต่อครับประลงประการประตูกระโตตุ้ยปุ้งป้างครับผมโอ้ลูกเจครับผมยังไงครับผมโอ้โหระเบิดแบบตุมตามตุมตามโปเปรี้ยจริงๆนะครับเมื่อกี้อย่างสวยงามตามทองพระรามแปดพระรามเก้า เฮ้ย ปิด เปรี้ย สมมติจะปิดละความจังไรกันก่อนนะครับผมเป็นการ reset หน้ากระดานนั่นเองนะผมจะไม่ได้อยู่ในความจังไรตลอดไป อืมกลับมาบนปกติก่อนครับผม <laughs> เทคนิคเล่าความจังไรเนี่ยไปดูลองดูได้นะผม เฮ้ยหัวแดงอืมมึงคุณค่าเดี๋ยวคุณคู่ควร ก็ต้องลองดูดูนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดนะครับผม เฮ้ยเหล็กสิบโผล่มาอย่างนี้ระบงระเบิดระเบ้อโอ้โหสีฟ้าครับผมโอ้ไวเชื่อมสวยเอ้ยอะไรไงหัวม่วงหัวม่วง เจ็ดสี่สี่ว่ะเพื่อน วันก่อนก็แม่งม่วงเต็มกระดานเลยนะผมโอ้ลูกเจเต็มกระดานไปดีวันนี้อ่ะกูขอหนักๆได้ไหม จู้ พันหกเพื่อนไหลๆอ่ะไหลๆอ่ะรู้จักเปล่าไหลๆอ่ะเพื่อน ซื้อฟรีดีไหมวะเพื่อนคิดว่าไง สักเตือไหมสักเถื่อไหม ไหนๆก็มีทุนแล้วเพื่อน สี่ร้อยโหดเกินไม่เอาใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นเท่าไหร่ดีห้าสิบเท่าไหร่วะสองห้าไม่พออ่ะ สี่สิบ สี่สิบแล้วกันนะผมพอดี ไปเฮ้ยเราบันดาสกเฮ้ยอ่ะ หมุนยี่สิบรอบไปดิเพื่อน scatter แล้วแปดสิบตัวอุ้ยหูห้าตัวว่ะเพื่อนสิบสองรอบ โอ้เวลีกงเวลีกูดอ่ะเพื่อน ไม่แตะตรงไหนปากกามาวงสิคะ เฮ้ย เปรี้ย โอม เพียง ลูกเอไม่มาว่ะเพื่อนโอ้ทรงเอกูไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหเออพูดถึงก็มาครับผมทรงเอกูเริ่มมาแล้วจังหวะนี้ลูกเคต่อครับผมดมเคเต็มจมูกแล้วยังไงต่อครับผม เงียบเชียบ กระโดดปุ๊ดปุ๊ดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเฮ้ย อุ้ย โอ้ยเคกูครับมาแล้ว ลูกเคแผงสอนระเบิดโพงจมูกนะครับผมมาแล้วครับผมเท่าไหร่ เปรี้ยเข้าไปหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์นะเพื่อน โอ้พระเจ้าจอร์จเวเลโกเวเลกูดไม่แตะตรงไหนปากกามาวงสิลูก เขียวมาบวกเอครับผมยังไงต่อผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วครับผมลูกคิวมาต่อไหมโอ้โหเชื่อมเฮียอะไรแถวสามวะเนี่ยขอช่องแรกก็ไม่ได้ พวก เพรีย ไม่แตกเพรียรอบสุดท้ายครับขอเหอะจะเป่าคาถาโอ้โหเจมาอย่างไงลูกพ่อขอหนักๆได้ไหมไม่มา เฮ้ยกำไรนะกำไรอยู่นะโอเคโอเคให้อภัยได้ให้อภัยได้กำไรอยู่ ซื้อสองพันนะครับผมบวกมาเท่าไหร่วะ สองพันสองพันเก้าร้อยเก้าร้อยเปล่าวะ ไม่กี่สองพันไหมวะสักทีดิ สองพันห้าพอแล้ววะเพื่อน เพียง โอ้มสองพันห้าตุกแตก สิบสองรอบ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 มาเลยมาดิมาดิเพื่อนมา เฮียสิบหมุนไม่เป็นไรเอาสิบหมุนหมุนน้อยยิ่งแตกดีนะครับผมเห็นไหมน้องเขายกนิ้วโป้งอย่างเงี้ย น้องแตกแน่นอนนะครับน้องเขายกนิ้วแบบนี้นะครับผมบอก very good ครับพี่ว่ะ ตัวนี้กูจะตายคาถ้ำหรือเปล่านะครับผมไม่เอานะครับผม หมอหมดมวยหมดทุย มอดมวยมรณานี่กูไม่เอานะครับขอแบบปังๆนะน้องนะขอแบบระเบิดองค์ระเบิดเอยเลยนะครับผมลูกเคยังไงเพื่อน ผ่านเข้าไปโอ้โหมันทำเฮียอะไรสิบห้าบาทเลยเพื่อนเอ้ยน้องสาวทำพี่จัดให้พี่หน่อยนะครับผม โอ้โห ไม่ตรงไม่แตกไม่แบ่งตังค์กันให้เลยนะครับผมเอาตังค์มาเสริมหน้าอกกันหมดแล้วนะสงสัย เฮ้ยลูกเจยังไงต่อสองมือสุดท้ายคอเหอะพี่คอเหอะกูไม่อยากขาดทุนแล้วน้อง สวย เคคำนวณต่อเนื่องครับผมยังไงต่อ อ้าวเงียบแหมกำลังมันเลยกูรอบสุดท้ายขอเหอะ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 เลขสิบ เขียวเขียว เขียวโผล่มาครับผมยังไงต่อลูกคิวโผล่ไหม ไอ้ยาเค ปวดใจเหลือเกิน โอ้ขาดทุนว่ะเค เฮ้อทางนี้ละกันหมุนนอกว่ะ รู้สึกว่าจะไม่แบบไม่ปังนะว่ะซื้อฟรีเนี่ย ไม่เอาละนอกดีกว่ารุ่นนอก ผางเขียวมาครับยังไงต่อครับผมไหลไหมไหลไหมโอ้โหเขียวแล้วป่ะโอ้โหระเบิดวายครับยังไงต่อ ลูกจงลูกเจ ยังไงต่อโอ้โหเขียวม่วงเย็ดเค มาดีมาดีมาดีเฮ้ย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 ม่วงม่วงช่องแรกช่องแรกช่องแรก Come on baby baby โอ้โหเหมือนเมื่อวานก่อนเลยเคหัวม่วงลงอีกแล้วอ่ะเพื่อน เฮียหนึ่งทุ่มนะครับผมตอนนี้หนึ่งทุ่มอ่ะบอกเลยอย่างปังอย่างโหดอย่างสุดอย่างฮาอย่างบอกกันสุดยอดจริงๆนะครับผม ระเบิดกระจงกระจายเลยนะผมโปเปียโปปลาก็เลยได้ไปหมื่นเจ็ด โอ้โหสิบเจ็ดเคเพื่อน โอ้โหหมื่นเก้าครับถึงสามร้อย บอกเลยว่าอย่างหนักแตกหนักจริงๆครับผมครับรอบหนึ่งทุ่มโบนัสรอบนี้นะผมอ่ะใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเป็นแรกใต้คลิปได้เลยนะผมสำหรับวันนี้นะผม พอครับผมจะรอเฮียอะไรล่ะครับผมกูบอกเลยว่าไม่ควรโลภนะครับไม่นะอ่าเวลาเล่นนะครับผม โลภมากลาภจะหายนะครับเดี๋ยวไม่อิ่ม อ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับไปกดติดตามกันด้วยเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเออไม่ใช่วันนี้ดิสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย